สวัสดีครับผม อ่ะ หายแล้วครับ เตรียมตัวเก็บกระเป๋าแล้วนะครับ เก็บกระเป๋าแล้วนะครับผมจะได้กลับบ้านแล้วนะครับ อ่า สำหรับ ผู้ป่วยนะครับ มาจากฉะเชิงเทรานะครับ ย่างออกไปเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ากระเป๋ายังอยู่ครับ เดี๋ยวเพื่อนเขามานะครับ แม่ก็จีนอนผู้เดียวแล้วมาแรกนี่ <laughs> อ่าเดี๋ยวก็มีมาครับ เดี๋ยวก็มีมา เดี๋ยวก็มีมาครับใจเย็นๆครับ เดี๋ยวก็มีมาใหม่นะครับ มันต้องมีคนเข้ามาแทนตัว มันต้องมีคนเข้ามาแทน มีคนออกก็ต้องมีคนเข้าแหละครับ มื้อนี้ครับผู้ป่วยกลับมาเรื่อยๆนะครับ สังเกตเบิ่งตั้งแต่ตอนเช้าครับ แต่ว่า ผมไม่ได้ ถ่ายคลิปไว้นะครับ เพราะว่าส่วนมากกะเป็นไปกลับนะครับ ไปกลับนะครับ อ่าเป็นผู้ป่วยที่ไปกลับพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามานะครับ บ่รู้ว่าสิติดช่วง บ่รู้ว่าติดเที่ยงหรือเปล่านะครับเพิ่งเข้ามาตอนหาโมงเศษๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ป่วยรักษาอยู่ นะครับ เป็นผู้ป่วยในนะครับ น้องธนาทิพย์นะครับ เป็น ขาหนีบนะครับ ได้ยินแต่เสียงครับ หมอ เปียดกระดูกให้ครับ เป็นแกะกระดูกกันครับได้ยินแต่เสียงกากๆอยู่ครับเมื่อกี้นี่ <laughs> บ่รู้ว่า น้องเพลงใดเนี่ยนะครับได้ยินแต่เสียงนะครับ ได้ยินแต่เสียงห้อง บรรยากาศของเงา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 แล้วครับ อ่า ออกไปแล้วหนึ่งก็จะเหลือเจ็ดนะครับ เหลือเจ็ดคนส่วนมากเพิ่นก็ อยู่ข้างหลังผมเนี่ยแหละครับข้างหลังผมสองคนสามคนครับสี่คนครับอยู่ข้างหลัง อ่าอีกคนหนึ่งกันพูดครับ มันครับ ผู้ป่วย ที่เดินทางเข้ามานะครับ เห็นล่างๆนะครับ ยินเสียงไหมบอกว่าใช้เวลานานหรือเปล่าพี่นะครับ บอกได้เลยครับ การรักษาอยู่นี่แต่ละครั้งต่อคนนะครับ ไม่ถึงสามสิบนาทีครับ ไม่เกินสามสิบนาทียี่สิบนาทีนี่ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ยี่สิบนาทีเต็มเหยียดนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ถ้าทนอยู่กับเพิ่นได้สามสิบนาทีนี่มันก็สุดยอดมนุษย์แล้วครับ ได้ยี่สิบนาทีนี่คาดขี่คาดเหี่ยวมากนะครับ คือที่มีบางคนบอกว่า อะไรแค่สามสิบนาทีหายใจก็หมดเวลาแล้ว ลองเบิ่งเสร็จแล้วครับ ถ้าอยู่กับเพิ่นได้สามสิบนาทีนี่ผมจ่ายค่ารักษาเลยแหละครับผมหารว่าเลยล่ะ ว่าแม่นนางเหรียญซื้อได้ครับให้เพิ่น จัดการให้เพิ่นรักษานี่ครับอ่า ทำไมสามสิบนาทีไวจังนะแค่หายใจก็หมดเวลาแล้วนะเพราะมันเป็นการรักษาแบบตรงจุดได้ครับ บ่แม่นรักษาแบบเอามานวดเอามาค้ำนะครับ รักษาแบบตรงจุดนะครับ รักษาแบบตรงจุดของเฮาครับ เป็นหม่องใดเพิ่นก็สิ ซัดเอาหม่องหันล่ะครับ เพิ่นก็สิซัดเอาหม่องหันนะครับ นี่นะครับร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะ อ่าเมียนกระเป๋าละ เมียนกระเป๋าแล้วเอากระเป๋าไว้ใส่รถกันเพิ่นวะ นี่นะครับเป็นบรรยากาศภายในครับผม ภายในห้องนะครับ สิประมาณนี้แหละครับ โอ้ เอ้ย เป็นไง โอ้ได้ยินแต่เสียง โอ้ มันจะออกมาบ่ได้ยินเสียงอากอากอยู่นี่นะครับเจ้าของเสียงครับออกมาแล้วครับ มันยังมีชีวิตรอดอยู่ เอ
หมดแรง
หมดแรง
คอคอแห้ง
คอแห้งเลยนะครับเข้าไปเมื่อกี้นะครับไม่ถึงยี่สิบนาทีครับเข้าไปแป๊บเดียวครับ สิบกว่านาทีนะครับ ก็ได้ออกมาครับแป๊บเดียวครับ หมดแรงเลยครับน้องบอกหมดแรงเลยนะครับ เป็นขาหนีบนะครับ อาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ก่อนมาแทบโอ้แทบจะเดินไม่ได้เลยนะครับ แทบจะเดินไม่ได้เลยครับผม แทบจะเดินไม่ได้ตอนนี้ก็ ดีขึ้นเรื่อยๆครับอาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอาไม่ยังคือจอดกลางคัน วนครับไปกองน้ำมาแล้ว เที่ยวหมดแรงเลยใช่ไหม โอ้ย นี่ครับเจ้าของเสียง ปรึกษากันเหมือนเพียงใดอาการ เพียงใดอาการปรึกษากันดู นี่ขาหนีบทั้งสองเลยนะครับ ขาหนีบทั้งสองเลย เป็นขาหนีบทั้งสองเลยนะครับอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังนะครับ สามคนนะครับที่เป็นขาหนีบ แต่ละคนอยู่เป็นเดือนครับ แต่ละคนนี่อยู่เป็นเดือนครับผม ตัวเล็กถึงห้าครั้งยัง ฮะ ถึงแล้ว เซ็นสัญญาหนึ่งเดือนนะครับ
หาเร็วๆถ้าท่านมาท่าน
อ่า ปรึกษาอาการกันแล้วนะครับปรึกษาอาการกันแล้วนะครับ เออ
ไอ้กลับกันเถอะ
ครับผม
สองอาทิตย์มาหาใหม่
อ่าเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยครับ
ว่าว่า
อีกสองอาทิตย์เจอกันใหม่
หายเร็วๆนะ หรือจะรอสองอาทิตย์เดี๋ยวมาหาใหม่
เดี๋ยวจิถาเล็บยาวพอดีละสองอาทิตย์
สองอาทิตย์มาหาใหม่
เออเล็บ
มากดใหม่
เล็บยาวพอดีละ
ไปสุขภาพแข็งแรง
อ่าครับเดินทางปลอดภัยเด้อ
สองอาทิตย์สองอาทิตย์สามโลเด้อ
จ้า
<laughs>
สิไหวบ่
ไปแล้วครับอ่าลำลาเพื่อนๆนะครับอยู่ด้วยกันนานนะครับผม อยู่ด้วยกันนานนะครับนู่นครับคุณพ่อครับเมื่อไหร่แกเข้ามานะครับ พ่อที่มารับนะครับ นู่นครับ อยู่ข้างนอกนะครับยืนรอนะครับ ไม่ยอมพักเลยนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับมาถึงก็จะกลับเลยนะครับ มาถึงก็จะกลับบ้านเลยนะครับ ไม่รอเลยนะครับไม่พักครับ บอกว่าจะขับไปเรื่อยๆว่างั้นนะครับ จะไปเรื่อยๆอ่า ก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับทั้งสองท่านนะครับผม ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ ไปแล้วครับ ลำลากันนะครับ
แค่แค่ไม่ต้อง เสียค่าไฟค่าน้ำเนาะ ที่นี่ถ้าเราอยู่ก็เสีย
อีกสองอาทิตย์นะครับอีกสองอาทิตย์ก็จะมาเจอกันใหม่นะครับผม อ่า นี่ครับสำหรับ ท่านที่สนใจนะครับที่จะมารักษานะครับโทรเข้ามาได้เลยครับผมศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งนะครับ มีปัญหาทางด้าน สุขภาพนะครับกระดูกทับเส้นทุกจุดของร่างกายนะครับผมเป็นกระดูกทับเส้นนะครับโทรมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม